ท่ามกลางชายหาดแสนสวยหมู่บ้านติดทะเลบรรยากาศสุดชิลแต่เกิดเหตุสุดสยองอาหารเป็นพิษจนถึงแก่ความตาย นั่นเพราะเปิดพิสดารกินเนื้อเต่าทะเล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสด Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นที่ประเทศแทนซาเนียบนเกาะแซนซิบาร์ซึ่งเป็นเขตกึ่งปกครองตนเองของแทนซาเนียค่ะ โดยชาวบ้านบนเกาะแห่งนี้เนี่ยได้กินเนื้อเต่าทะเล ถือเป็นหนึ่งในเมนูท้องถิ่นจานโปรดของคนที่อาศัยบนเกาะแห่งนี้ แต่เชื่อไหมคะว่าสถิติได้ถูกบันทึกค่ะ ชาวบ้านกินเนื้อเต่าทะเลเกิดอาการอาหารเป็นพิษ เสียชีวิตมาแล้วทั้งหมด 9 ราย อีก 78 รายต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ นายแพทย์ฮาจิบาการิ แพทย์ประจำเขตโควานิได้เปิดเผยข้อมูลสุดสะพรึงค่ะว่า แม่ลูกคู่หนึ่งได้กินเนื้อเต่าทะเลตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ถัดมาไม่กี่วันลูกชายได้เสียชีวิตลง จากนั้นวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ แม่ของเด็กก็ได้เสียชีวิตลงตามลูกชาย แต่ว่ากินเต่าทะเลแล้วถึงตายจริงหรอ คำตอบคือจริงค่ะ เต่าทะเลเนี่ยจะมีสารพิษตัวหนึ่งที่เรียกว่าเชโลนิท็อกซิส มีฤทธิ์อันตรายสำหรับคนกินแล้วถึงตายค่ะ จริงๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยเกิดเหตุสลดคนกินเนื้อเต่าแล้วตายมาแล้วบนเกาะแห่งนี้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2564 การกินเนื้อเต่าครั้งนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 7 ราย และอีกหลายสิบชีวิตถูกหามส่งโรงพยาบาลค่ะ หน่วยงานจัดการภัยพิบัติแซนซิบาร์นำคณะพบประชาชน เตือนให้หลีกเลี่ยงการกินเนื้อเต่าทะเล ถ้าไม่อยากให้ชีวิตตัวเองต้องสิ้นสุดลง บ้านเราเองก็เคยเกิดเหตุการณ์กินเนื้อเต่าแล้วตายมาก่อนเช่นกันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตออกมาเปิดเผยค่ะว่าในปีนั้น มีคนเสียชีวิตจากการกินเต่าทะเลถึง 3 ราย และเจ็บป่วยอีกหลายคนเลยค่ะ อาการที่แสดงออกเนี่ยก็คือแสบปาก ปากชา เจ็บคอ กลืนยาก คลื่นไส้อาเจียน และเกิดอาการแน่นหน้าอก จนหมดสติและถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ สารพิษเชโลนิท็อกซิสเป็นพิษร้ายแรงที่ไม่สามารถทำลายได้ด้วยความร้อนค่ะ แถมยังส่งผ่านทางน้ำนม แน่นอนว่าทารกที่ดูดนมแม่ก็จะได้รับสารพิษตัวนี้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นอกจากเราไม่ควรกินเต่าเพราะอันตรายแล้ว เต่าหลายสายพันธุ์กำลังเผชิญวิกฤตใกล้สูญพันธุ์อีกเช่นกัน เป็นสิ่งมีชีวิตที่เร่งฟื้นฟูช่วยเหลือค่ะ ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ